แต่ไม่เป็นไรหรอกผมมีอะไรก็ประกันให้อยู่ดีแหละ
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอ้สนุกมากวันนี้เรียกได้ว่ามาปลดปล่อยนะ โอเคเดินทางกลับโอ้ให้เป็นออยจวดเถอะวะ มันได้ไปเลย ลมเอิ้ง เฮ้ยกูอาทิมเขียวแท้มือนี่ เฮ้ย โอ้ ใช่แล้ว โอ้ขึ้นมาได้ไงวะ โอ้สุดโพด ทางไหน กลับทางเดิมครับผม โอ้ไม่น่าใช่ทางเดิมเออใช่ว่ะ อันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 2นะครับว่าจะไม่ถ่ายต่อแล้ว ไหนว่า ไปต่อก็เลยเอาสักหน่อยครับผม ไหนเราจะไปไหนต่อวะไม่รู้ลงโม่หินอะไรแหละนะครับไปตามกันไปนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการปลดปล่อยออกทริปแล้วกันนะครับวันนี้ ชิวๆนะครับ โอ้สวยเกิน ไป โอ้ถนน โหดลายโพด เรียกได้ว่าวันนี้เรามาทดสอบสมรรถนะเจ้า 500R เลยกันนะครับผม ก็เรียกได้ว่าสุดยอดเลย โอ้โห ก็ไม่คิดว่ามันจะ มาอีกแล้วเจออีกแล้ว เอา เฮ้ย โอ้แม่งก็สูง เกือบแหกแล้วครับ ก็ถ้าไม่มีความชำนาญผมแนะนำไม่ ให้แบบ ลองนะครับ เฮ้ยรถตู้น้อย เฮ้ยน่ารักว่ะ โอเคผมก็ไม่มีความชำนาญเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่มีแต่ว่า ดื้อครับผม อ้าวเฮ้ยฝนลิน ชิบหายแล้วไม่มีถุงใส่ด้วย เกมแน่กูวันนี้ เย้ใครนี่ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผม ก็อีกไม่นานก็จะถึงทางเข้าไปของเรานะครับ <laughs> ยังอยู่ <laughs> ยังสุด ตอนนี้เรากำลังวนรถกลับไปหาแอดมินออยนะครับแอดมินออยหายครับผม อยู่ดีๆก็หายไปเลยนะครับก็เลยต้องวนรถกลับนะครับ แกน่าจะรถพังหรือเปล่า เมื่อกี้แวะกินน้ำนะครับ แวะซื้อน้ำ แอดมินออยอยู่ข้างหลังเหมือนกัน แอดมินออยบอกว่า <laughs> โทรมาบอกว่า แวะเข้าไปที่เคยไปถ่ายรูปว่างั้นครับ เราก็นึกว่ารถพังนะครับเห็นหายไปนานนะครับเห็นได้ไปรออยู่ตรงที่ถ่ายรูปอ๋อที่นี่เขา ใช้โซลาร์เซลล์นะครับผม เฮ้ยเอ็น น้ำก็นี่แหล่งน้ำใกล้ๆเลยนะครับ อ๋อเปิดหมวกกัน มาถึงแล้ว น่าจะแถวนี้แหละนะครับโอ้โห สุดเลย คือนะครับ แถวนี้น่ามา อ้าวหาย เดี๋ยวว่า ทางไหนวะ เอาวะ ทางนี้แหละ เฮ้ย หายป่ะ ที่ว่าเขาไปทางเดิมวะ ไหนวะ เดี๋ยว หายเลย โทรหามันเอาไว้เลย เอ้ย ผู้สาว ถ้าไปทางนี้ไม่เจอก็น่าจะต้องแบบ กลับบ้านคนเดียวอะครับ <laughs> จบทริปแบบงงๆ5 กว่าคน หายจริงนะครับหลงจริงด้วย หลงฝูงนะครับ อ้าวเฮ้ย ออกถนนใหญ่เฉยเลย ชิบหายแล้ว โอ้ งั้นผมกลับเลยแล้วกันนะครับก็เอาเป็นว่าทริปนี้สนุกมากนะครับจบแบบงงๆกันเลยทีเดียว ก็ทริปหน้าว่ากันใหม่ครับทริปนี้จบแบบงงๆครับ สังกะรีต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> สุดโพด